สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพลงพูดไม่ได้นะครับ แต่เล่นได้ เริ่มจาก 3 นะครับ แล้วก็ดีดคอร์ด อ๋อลืมบอกครับ คาดคาโป้ช่องที่ 4 ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ผมใช้ปากกานะครับ แล้วก็ รัด ข้างล่าง รัดข้างบนนี่ครับ รัดไปเรื่อยครับ จนกว่าจะได้เสียง โอเคนะครับ ช่องที่ 4 นะครับ จูนสายปกติ เริ่มจาก 2 แล้วก็คอร์ด D นะครับ ผมใช้เล็บกรีดสายลงไป แล้วก็ คอร์ด D นะ 0 2 3 2 แล้วก็ 2 2 2 3 2 3 2 ต่อไปครับ 4 กับ 0 ครับ 4 เส้นที่ 5 แล้วก็ 2 0 2 3 0 2 แล้วก็ 2 จะเป็นคอร์ด A นะครับ เบสก็ on C sharp ต่อไป B minor 7 ครับ ใช้อย่างนี้นะ โป้งชี้กลางนาง เริ่มจากเส้นที่ 5 นะครับ 5 4 3 2 ทีนี้เราจะดีดพร้อมกัน 3 เส้นนะครับ เส้นนี้นะ เส้น 5 เส้น 3 แล้วก็เส้น 2 นะครับ จับที่ 2 2 3 นะครับ จับคอร์ด B minor 7 นะครับ แล้วก็ดีดพร้อมกัน แล้วก็ 4 ครับ 2 2 2 3 พร้อมกัน แล้วก็ 4 แล้วก็ 2 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 2 5 แล้วก็ 2 3 แล้วก็คราวนี้จะเป็นดีด 2 2 ครับ แต่ว่าตบแล้วก็ดึง เส้น 2 เห็นไหมครับ โอเค แล้วก็กลับมาที่ 4 ต่อไปคอร์ด A ครับ ดีดเหมือนเมื่อกี้เลยครับ แต่จะเป็น 0 แล้วก็ 2 2 ครับ แล้วก็ 2 แล้วก็ 2 3 แล้วก็ 2 แล้วก็ 2 2 ต่อไป 0 2 0 นะครับ แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 2 0 3 แล้วก็ 2 2 2 ครับ เห็นไหมครับ 2 2 2 2 ไปก็จะเป็นคอร์ด F sharp minor นะครับ ดีด 2 กับ 2 พร้อมกัน แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 ทีนี้มันจะมีช่องที่ 6 ครับ พอดีผมฟังแล้วมันเป็นเสียงค้างว่าใช้ เลยใช้จิ้มสายไว้ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ จิ้มลงไปตรงๆเลยครับ ช่อง 6 แล้วก็ 3 2 ใหม่ ต่อไป E minor 7 ครับ 0 0 0 0 3 0 0 0 แล้วก็ คอร์ด A นะครับ 0 กับ 0 เราก็จะเป็น 4 2 2 2 ขอบคุณครับ